เบลและลูกกะหรี่วิ่งไป
Thank you มึงนะเพื่อนยาก
เอาแล้วไอ้หน้าหนังหีนี่ไม่เอามาตัดทิ้งหรอ
มันมาตัดปุ๊บแมสปั๊บ เพราะว่ากูไม่ใช่ธรรมดานะ กูเนี่ยไปพามึง ไหนมันวะเกิดเป็นทูไหมเนี่ย ดีรอละ
นัดจริงๆรูปมันเปลี่ยนได้เว้ยแค่เรากดบันทึกแต่ว่าเหมือนมันบั๊กอะ
เอาจริงเหรอ
กดบันทึกแล้วมันไม่ขึ้นแต่จริงๆมันเปลี่ยนแล้ว
มันต้องทำ20รอบเหรอ อุ้ยมีตัวมาแล้ววิ่งกลับเลยไอ้เหี้ย มันจะมาตัดไหมเนี่ยไม่แล้วเนาะ
ไม่มีอมตะแล้ว
แต่เอ้ยได้ไงได้วะ ทำคีน กูรีบกิน กูล็อกไม่ได้กูล็อกไม่ได้
เอาไปสิลูกกะหรี่
มันวิ่งไปอ่ะพี่ขันจับดิเพื่อนยาก ล็อกอย่างไรดอก เออมึงล็อกกันดีเลยกูล็อกเนี่ย
เนี่ยน่าเกลียดมาก
อ๋อมีกูล็อกได้ละตัวมีไง เชนดิ อ๋ออิมสี่ อิมสี่แค่เนี่ย แล้วยำหมด โดนตั้งมาโคอีดอกเอ้ย โอ้โหสี่พันไปเล่นกับพ่อมึงกูจะบอกว่ามึงพูดให้มันเลือดบักเลยใครไปเล่นแนว ให้มึงอ่ะให้มึงเลือดบัก คีนไม่ต้อง อุ้ยกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อืมไม่พูด
อะไรวะ
เดี๋ยวมันอ้าค่ะอีดอก
กูว่ามึงค่อนข้างมั่นนะตัดดีเกินไป
เด็กรุ่น
มึงอยากให้มันล้างให้กูอะทำไงมึงถึงล้างให้กูอะล้างกูไหม ล้างกูไหม อุ้ยว้าว มีทูไหมวะมึง
กูเองกูเองอ้าว
มีทูไหมเนี่ยโอ้ย
อีสัตว์เรื่องไอ้สัตว์
แทงดิเอา
เหี้ยเลย มือเต็มบ้านเลย
อุ้ยกูดีมกู ดีมกูดิกูดิ กู ดีม
นั่น
ไปลงลง ขออินไม่ขอดีกว่าเก็บไปตายเพราะกูเป็นผู้หญิงไม่ชอบพึ่งใคร ยังมีเก็บอีกกระต่ายดอกเยอะ โอ้ไม่ชินหลังทำทำไม นี่ เราไม่ได้ทำสองแสนรับดิ อ๋อเราได้ละ เพราะมันยาวหมดเวลาดอก ไปขอไปรู้ที่เอ็มหมดดอก
เติมคุณเบสิเกอร์ไหม
ไปเจ๊ทอเล่นดีกว่า อุ้ย ไอ้เหี้ยดิ แล้วมันดีมตัวอะไรมึงอยากดีมแกเหรอ
กูมีเฮอร์เวตัวเล็กด้วยค่ะ
ไม่กินกัน เตะไม่เอา
อุ๊ย
กูแพ้แล้วฉัน
คนกระต่ายกับทองอยู่ไหนเอ่ย
เออความสงสัยเราไปเวอร์ บ้าอีควายเอ้ย เดี๋ยวเล่นเขามาเลยให้เขามาเถอะ
เออลงมาเถอะ กูได้เบส1วิไม่มีใครเห็นหรอก เบส5ได้
อุ้ยตายเอาคีหน่อยโดนพิษ
โอ้ยเหี้ยเดียว
เอาก็โดนพิษจริงหูหลังไหนหลังตึงเลย แมวมา มานี่ดิเขียนแมวอุ้ยกูล็อกได้เลยไม่ต้องลองสดจับล็อกไฟมาก ฟองสบู่ มันไม่ตาย
มันต้องปิดปิง มัน
ไอ้เป๊ะ มันไป เฮ้ยมันชุดอะไรกัน สั่งเลยดีกว่า อุ้ยฮะ อุ้ยถ้าเรามีแมวลงขวาอุ้ยฉันล็อกได้จ้ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ ที่ไหนวะ เหี้ยเอ้ยไม่ได้ เอาฟองไปซะ อะไรใช่ไหมอีตุ๊ด ได้ไม่มี เกือบตายดีนะมึงเชม มีสี่ไปช่องสาม
ดูไม่ได้เปิดหน้าสเตย์ไว้ กดยากับอีดอก
มึงวิ่งลงอ๋อมันตายแล้ว
มีคนตายหายปะเนี่ย ที่ฉัน
ไม่รู้ว่าเราจะเล่นกันเล่นกัน
ตรงนี้มีคน
บาร์บี้อ่ะ
จะเปลี่ยนตัว
โอ้โห เป็นที่เท่าไหร่เนี่ย86ไปได้เบสได้เบสที่คุณ100 ล้านแน่นอน
เข้ามาเข้ามา เหี้ย
ไปไหนวะ โอ้ กูพี่แก่มีผลยาว ตีนะ
หลับกูไม่หยุดหยุดไม่หยุดไม่หยุดเดี๋ยวขออีกฝั่ง จุบสิ โอ้ยชุบกูทำไมอะจบแล้วเนี่ยให้กูยืนแอปหรอ